สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสรุปเรื่องสั้น ฟังเพลินสไตล์ Podcast กับพวกเราสองคนอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับในหัวข้อที่คมที่สุดในยุทธภพ นั่นก็คือ สิบ สุดยอดจอมกระบี่ตลอดกาลนั่นเองครับ
ว้าว แค่หัวข้อก็น่าสนุกแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อให้การจัดอันดับของเราในวันนี้ชัดเจน และไม่เกิดความเข้าใจผิด เราต้องมีเกณฑ์ในการตัดสินกันก่อนใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คุณจอย การจัดอันดับครั้งนี้สำคัญมากนะครับ เราจะไม่ได้วัดกันที่พลังฝีมือโดยรวมหรือกำลังภายในเพียงอย่างเดียว แต่เราจะให้คะแนนโดยเน้นไปที่วิถีแห่งกระบี่เป็นหลัก ซึ่งประกอบไปด้วยข้อ หนึ่ง ปรัชญาและความลึกซึ้งในเพลงกระบี่ ข้อ สอง ความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ของเพลงกระบี่ และสุดท้ายข้อ สาม คือทักษะการประยุกต์ใช้กระบี่ในการต่อสู้ครับ
โอ้โห เป็นเกณฑ์ที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แสดงว่าใครที่สร้างสรรค์วิชาที่เป็นของตัวเอง หรือมีปรัชญากระบี่ที่ล้ำลึกก็จะมีโอกาสติดอันดับสูงใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และเมื่อเกณฑ์ของเราชัดเจนแล้ว เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยดีกว่าครับ สำหรับอันดับที่ สิบ ท่านนี้อาจจะสร้างความประหลาดใจให้ใครหลายคนนะครับ เขาคือจอมดาบวิญญูชน จอมปลอม งักปุ๊กคุ้งครับ
ฮะ ท่านเจ้าสำนักเนี่ยนะคะ ทำไมถึงติดอันดับกับเขาได้ล่ะคะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนคุณจอยใช่ไหมครับ เราต้องยอมรับว่าการกระทำของท่านนั้นไม่น่าชื่นชมเลยนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ประสิทธิภาพของเพลงกระบี่เพียงอย่างเดียวแล้วแล้วก็ เพลงกระบี่พิชิตมารที่ท่านฝึกฝนในช่วงท้ายเรื่องนั้น คือหนึ่งในสุดยอดเพลงกระบี่ที่เน้นความเร็วถึงขีดสุด ด้วยความร้ายกาจของตัววิชานี้เอง ท่านจึงคู่ควรกับอันดับที่ สิบ ของเราครับ
ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับอันดับที่เก้าล่ะคะ เป็นใครเอ่ย
อันดับที่ เก้า ท่านนี้อาจจะมาจากคนละจักรวาล แต่วิถีแห่งกระบี่ของท่านนั้นบริสุทธิ์และน่าจดจำอย่างยอดเยี่ยม เขาคือเทพกระบี่แห่งความสัตย์จริง ไซมึ้งซวยเสาะครับ
โอ้ ท่านไซมึ้งซวยเสาะจากเรื่องเล็กเซียวหงนี่เอง ทำไมถึงนำท่านเข้ามาจัดอันดับในจักรวาลกิมย้งได้ล่ะคะ
ที่พวกเราจัดท่านเข้ามาในอันดับนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่ปรัชญากระบี่อีกสายหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือสายที่มุ่งเน้นความบริสุทธิ์และจิตสังหารเพื่อความเป็นหนึ่ง ท่านไซมึงอุทิศทั้งชีวิตและวิญญาณให้กับกระบี่ และศึกตัดสินบนหลังคาพระราชวังต้องห้ามกับเอียบโกเซีย ก็คือบทพิสูจน์ถึงจิตใจที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับกระบี่ของท่านได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้ท่านจึงคู่ควรกับอันดับที่ เก้า ของเราครับ
สำหรับอันดับที่ แปด เราต้องย้อนกลับไปในยุคของ ห้า ยอดฝีมือครับ แต่ท่านนี้ไม่ใช่หนึ่งใน ห้า ยอดฝีมือ หากแต่มีพลังฝีมือทัดเทียมกับอันดับหนึ่งในยุคเลยทีเดียว เธอคือ ราชินีผู้รังสรรค์เพลงกระบี่แห่งความรัก หลินเฉาอิงครับ
ท่านหลินเฉาอิง ปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักสุสานโบราณนั่นเอง ท่านสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สุดยอดมาก ๆ ครับ ในแง่ของวิถีแห่งกระบี่แล้ว ท่านคืออัจฉริยะตัวจริง หลักฐานที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านเป็นผู้คิดค้น เพลงกระบี่สุรางคนางขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นคือเพื่อหักล้างและเอาชนะ เพลงกระบี่ชวนจินของท่านเฮ้งเต็งเอียงโดยเฉพาะครับ
ว้าว หมายความว่าท่านต้องมองทะลุเพลงกระบี่ของยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งยุค แล้วสร้างวิชาที่เหนือกว่าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับแม้เราจะไม่ได้เห็นท่านประลองฝีมือจริง ๆ แต่การกระทำเช่นนี้ได้ พิสูจน์ถึงความเข้าใจในแก่นแท้ของกระบี่และความคิดสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งมากๆ ท่านจึงคู่ควรกับอันดับที่ แปด ของเราอย่างไม่ต้องสงสัยครับ
เป็นสตรีที่น่าเคารพนับถือจริง ๆ ค่ะ ขยับขึ้นมาที่อันดับที่ เจ็ด กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นใครไปไม่ได้แน่เลยใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงยอดฝีมือลึกลับ
ใช่เลยครับสำหรับอันดับที่ เจ็ด เขาคือปรมาจารย์กระบี่ผู้ซ่อนกาย ท่านปู่ฮวงเช่นเอียงครับ
ท่านปู่ฮวง อาจารย์ของท่านเหล็งฮู้ชง ที่สอนเก้ากระบี่เดียวดายให้
แม่นยำมากครับ ท่านปู่ฮวงคือผู้สืบทอดและผู้พิทักษ์เก้ากระบี่เดียวดายที่แท้จริง ก่อนจะมาถึงยุคของเหล็งฮู้ชง ความเข้าใจในปรัชญาไร้กระบวนท่าของท่านนั้นลึกซึ้งถึงแก่นแท้
แล้วหลักฐานความสุดยอดของท่านล่ะคะ ในเมื่อท่านก็ไม่ค่อยได้ออกโรงต่อสู้เหมือนกัน
หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ฉากที่ท่านสอนกระบี่ให้เหล็งฮู้ชงในถ้ำบนผาสำนึกตนครับ คุณจอยลองนึกภาพตามนะครับ ท่านไม่ได้สอนกระบวนท่า แต่ท่านสอนหลักการ ท่านสามารถมองการร่ายรำกระบี่ของเหล็งฮู้ชงเพียงครั้งเดียว ก็สามารถชี้แนะและถ่ายเคล็ดวิชาที่ล้ำลึกที่สุดได้ในเวลาอันสั้น
โอ้โห เหมือนเป็นครูที่เก่งมากๆเลยนะคะ
เก่งเกินกว่าคำว่าครูอีกครับ การที่จะสามารถเข้าใจและถ่ายทอดวิชาที่ซับซ้อนที่สุด ในปฐพีได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่าระดับของท่านปู่ฮวงนั้น อยู่ในขั้นปรมาจารย์อย่างแท้จริงครับ
มาสู่ช่วงที่เข้มข้นที่สุดแล้วนะคะ กับการจัดอันดับ สิบ สุดยอดจอมกระบี่ตลอดกาล และตอนนี้ก็ถึงคิวของอันดับที่ หก แล้วค่ะ เป็นใครกันคะเนี่ย
สำหรับอันดับที่ หก ท่านนี้คืออันดับหนึ่งแห่ง ห้า ยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ในยุคแรกครับ เขาคือราชันแห่งกระบี่ฝ่ายธรรมะ กลางอิทธิฤทธิ์เฮ้งเต็งเอียงครับ
ท่านเฮ้งเต็งเอี๊ยง ปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักชวนจินนั่นเอง แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าท่านเป็นอันดับหนึ่งในยุค แล้วทำไมถึงได้อันดับที่ หก ในการจัดอันดับของเราล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์ที่สุด เราต้องย้ำเกณฑ์ของเราอีกครั้งนะครับว่าเราไม่ได้วัดกันที่พลังฝีมือโดยรวม แต่เน้นที่วิถีแห่งกระบี่ แม้ท่านเฮ้งเต็งเอี๊ยงจะเอาชนะยอดฝีมืออีกสี่ท่านในการประลองที่เขาหัวซานครั้งแรกได้ แต่หัวใจของความเก่งกาจสูงสุดของท่านมาจากสุดยอดกำลังภายในอย่างพลังพรสวรรค์ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าในแง่พลังโดยรวม ท่านคือที่สุด แต่ถ้ามองในแง่วิถีแห่งกระบี่เพียงอย่างเดียว ยังมีท่านอื่นที่มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ถึงอย่างนั้นเพลงกระบี่ชวนจินของท่านก็สง่างามและแข็งแกร่งมาก ท่านจึงอยู่ในอันดับที่ หก ของเราอย่างสมศักดิ์ศรีครับ
แล้วสำหรับอันดับที่ ห้า ล่ะคะ ใครกันที่จะมาอยู่ใน top five ของเราเป็นคนแรกคะ
และนี่คือเหตุผลที่ท่านนี้อยู่ในอันดับที่สูงกว่าครับ เพราะถ้าพูดถึงความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ในวิถีแห่งกระบี่แล้วแล้วก็ ท่านนี้ไม่เป็นสองรองใคร เขาคือจอมปราชญ์ผู้ใช้กระบี่เป็นงานศิลปะ มารบุรพา อึ๋งเอี๊ยะซือครับ
ท่านอึงเอียซือ พ่อตาของท่านก๊วยเจ๋งนี่เอง
ที่ท่านสามารถใช้เพลงฝ่ามือและเพลงดัญชนีของท่าน ต่อกรกับสุดยอดวิชาฝ่ามือแห่งยุคอย่าง สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกรได้อย่างทัดเทียมนั้น มันพิสูจน์ถึงอัจฉริยภาพในการประยุกต์ใช้วรยุทธ์ของท่าน และที่สำคัญที่สุดคือท่านเป็นผู้สร้างสรรค์ เพลงกระบี่ที่เป็นของตัวเองขึ้นมาอย่าง เพลงกระบี่ขลุ่ยหยก ซึ่งมีทั้งความงดงามและพิสดารอย่างยิ่งยวด ด้วยเกณฑ์ความคิดสร้างสรรค์ที่เราตั้งไว้ ท่านจึงคู่ควรกับอันดับที่ ห้า อย่างยิ่งครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงอันดับที่ สี่ แล้วค่ะ
สำหรับอันดับที่ สี่ ท่านนี้คือผู้ที่สร้างปรัชญากระบี่แขนงใหม่ที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ยุทธภพ เขาคือปรมาจารย์ผู้ให้กำเนิดปรัชญากระบี่ ท่านเตียซำฮงครับ
ท่านเตียซำฮง แต่ท่านโดดเด่นเรื่องมวยไท้เก๊กไม่ใช่เหรอคะ
จริงอยู่ที่ท่านโดดเด่นเรื่องมวยไท้เก๊กครับ แต่การสร้างปรัชญากระบี่ขึ้นมาใหม่จากความว่างเปล่าได้นั้น คือความสำเร็จในวิถีแห่งกระบี่ที่ยิ่งใหญ่หลายท่าน ที่ทำได้เพียงแค่ใช้เพลงกระบี่ที่สืบทอดมาเท่านั้น ท่านคือผู้บัญญัติเพลงกระบี่ไท้เก๊กที่เน้นใช้อ่อนสยบแข็ง
แล้วมีเหตุการณ์ไหนที่พิสูจน์ความสุดยอดนี้บ้างคะ
ฉากที่ท่านถ่ายทอดวิชาให้เตียบอกกี้ที่ตำหนักบูตึงไงครับ ท่านสาธิตเพลงกระบี่ที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ ให้ดูเพียงครั้งเดียว แล้วสอนให้เตียบอกกี้ลืมกระบวนท่าให้หมดสิ้น เหลือเพียงเจตนารมณ์ของกระบี่ การกระทำเช่นนี้ได้นั้นแสดงถึงความเข้าใจในแก่นแท้ของวรยุทธ์ ท่านจึงอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเราครับ
ช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ กับ สาม อันดับสุดท้ายของ สิบ สุดยอดจอมกระบี่ตลอดกาล สำหรับอันดับที่ สาม จะเป็นใครไปได้คะเนี่ย
อันดับที่ สาม ท่านนี้คือ จอมยุทธผู้สืบทอดวิถีแห่งความหนักหน่วง เอี้ยก้วย
จอมยุทธเจ้าอินทรีนั่นเอง แต่ท่านไม่ได้โดดเด่นเรื่องฝ่ามือวิญญาณสลายหรอกหรอคะ ทำไมถึงมาอยู่ในทำเนียบจอมกระบี่ได้ล่ะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ แม้สุดยอดวิชาในช่วงท้ายของท่าน จะเป็นเพลงฝ่ามือ แต่รากฐานพลังและปรัชญาการต่อสู้ทั้งหมดของท่าน ถูกหล่อหลอมมาจากวิถีกระบี่เหล็กนิลของท่านต๊กโกคิวป้ายครับ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุด คือช่วงที่ท่านฝึกยุทธกับอินทรีสหายรัก ริมชายฝั่งทะเล
อ๋อ ฉากนั้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ภาพที่เอี้ยก้วยถือกระบี่เหล็กนิลที่ไร้คม ยืนหยัดต้านทานคลื่นลมมหาศาลของทะเล นั่นคือการฝึกฝนที่แท้จริงครับ ท่านไม่ได้ฝึกกระบวนท่า แต่ฝึกพลังและความเข้าใจในการใช้น้ำหนักที่หนักหน่วง สยบทุกสิ่ง จนในที่สุด ท่านก็ได้บรรลุถึงวิถีแห่งกระบี่ที่ว่า ความเรียบง่ายคือความเฉียบคมที่สุด ท่านคือผู้ที่ใช้หลักการของกระบี่ได้ แม้ไม่มีกระบี่อยู่ในมือ ซึ่งเป็นระดับที่สูงส่งมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นอันดับที่ สาม ที่สมศักดิ์ศรีมากๆ แล้วรองแชมป์ของเราล่ะคะ อันดับที่ สอง คือใครกันคะ
อันดับที่ สอง ท่านนี้คือ จอมยุทธผู้เข้าถึงจิตวิญญาณแห่งความไร้กระบวนท่า เหล็งฮู้ชงครับ
ท่านเหล็งฮู้ชง ผู้สืบทอดเก้ากระบี่เดียวดายนั่นเอง ที่ท่านเคยบอกว่าเก่งมากๆในเชิงทักษะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านเหล็งฮู้ชง คือผู้สืบทอดปรัชญาของต๊กโกคิวป้าย ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ วิชาของท่านไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการทำลายการต่อสู้ ท่านมองทะลุจุดอ่อนในทุกกระบวนท่า และจู่โจมเข้าใส่จุดนั้นโดยตรง
แล้วมีเหตุการณ์ไหนที่พิสูจน์ความสุดยอดนี้ได้ชัดเจนที่สุดคะ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดคือ ตอนที่ท่านประลองกับ จอมดาบเดียวท่องพันลี้ เถียนป๋อกวงครับ แม้กำลังภายในจะเทียบไม่ได้เลย แต่เหลงฮู้ชง กลับสามารถใช้ก้าวกระบี่เดียวดาย ชี้ไปยังจุดอ่อนในเพลงดาบที่รวดเร็วของเถียนป๋อกวงได้ อย่างแม่นยำครั้งแล้วครั้งเล่า จนเถียนป๋อกวงขยับตัวไม่ได้ และต้องยอมแพ้ในที่สุด นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ทักษะที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกว่าพลังครับ
อันดับที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่สุดของที่สุดแห่งจอมกระบี่ตลอดกาล เขาคือใครคะคุณเคน
คุณจอยและคุณผู้ชมครับสำหรับอันดับหนึ่งนี้ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ท่านผู้เป็นปรัชญาแห่งกระบี่ที่มีชีวิต เขาคือเทพเจ้าแห่งกระบี่ผู้แสวงพ่าย ท่านต๊กโกคิวป้าย
ท่านต๊กโกคิวป้าย ผู้คิดค้นเก้ากระบี่เดียวดายนั่นเอง แต่เราไม่เคยเห็นท่านลงมือสู้จริง ๆ เลยไม่ใช่หรอคะ
ใช่ครับ และนั่นคือความสุดยอดของท่าน หลักฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ สุสานกระบี่ที่เอี้ยก้วยได้ค้นพบ ที่นั่นไม่มีคัมภีร์ แต่มีเพียงกระบี่สี่เล่ม และคำจารึกที่บอกเล่าปรัชญาในแต่ละช่วงชีวิตของท่าน
เป็นการเดินทางแบบไหนหรอคะ
มันคือเส้นทางแห่งการบรรลุครับ จากกระบี่คมกล้าในวัยหนุ่ม สู่กระบี่อ่อนที่ใช้สยบความแข็งกร้าว ต่อด้วยกระบี่เหล็กนิลที่หนักหน่วงไร้ผู้ต่อต้าน จนถึงกระบี่ไม้ที่หลุดพ้นจากวัตถุ และสุดท้ายคือ สภาวะที่ไร้กระบี่เหนือกว่ามีกระบี่ ซึ่งเป็นระดับที่บรรลุถึงแก่นแท้ของทุกสิ่งแล้ว การเดินทางผ่านปรัชญากระบี่ทั้ง สี่ ระดับนี้ คือบทพิสูจน์ของวิถีที่ไม่มีผู้ใด ในยุทธภพเคยไปถึงมาก่อนและไม่มีใครไปถึงอีกเลย ท่านจึงเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่มีข้อโต้แย้งใด ๆ ครับ
โอ้โห เป็นการจัดอันดับที่ลึกซึ้งและน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ และนี่ก็คือ สิบ สุดยอดจอมกระบี่ตลอดกาลในมุมมองของพวกเรานะคะ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมล่ะครับ เห็นด้วยกับอันดับของเราหรือไม่ หรือมีจอมกระบี่ท่านอื่นในใจที่คิดว่าคู่ควรจะติดอันดับนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบการวิเคราะห์ที่ทั้งสนุกและลึกซึ้งแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สรุปเรื่องสั้น ฟังเพลินสไตล์ Podcast ของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ